เลยอะ
นอนสักทีจ้ะ
อย่าสั่งผมสิของคุณเนี่ยเตียงหาออกจากง่ายโอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็ไม่มันอยู่ตรงนี้โอ้ย ใครผู้ช่วยไปปิดมันในบ้านใช่ไหม
นอนนะ นอนเร็ว
นอนยังไงอยู่ก็
ไปนอน
เขาไม่เจอสถานการณ์เมื่อกี้เหมือนผมนะคุณลองเปิดประตูแล้วคุณเห็นมนุษย์ละมนุษย์เลือดหนึ่งคนเปิดมาแล้วเจอหันหน้ามามองคุณแล้วไม่ปลาดีใส่คุณเลยเขาฟันคุณไม่หยุด
ไม่นอนสักทีนี่
มาดูดิ นี่เห็นอะไรไหมอยากรู้เลย
นอนดี
ทุกคน กดอะไรเพื่อไว้อะไรให้ผู้ช่วยไม่ใช่
ไม่นอนสักทีดิ
กดไว้อะไร ให้ผมด้วยตอนนี้คือ
เฮ้ยแมว
ผมตายไปรอบแล้ว ไว้ร่างของผมเลยร่างผมตอนนี้ร่างผมก็นอนไปแล้วอะ ผม มีหลายร่างนะ ไป
เอาเตียงไหม เอาเตียงด้วยใช่ไหม เอาเตียงใช่ไหม
ลูกสาวนี่เสื่องเลยนะหมู
บอกว่าเอาเตียงด้วยใช่ไหม
อะไรครับไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
นอนมีกับพื้นเลย
โอ้ยตายอีกแล้วมันไปทำหลังผม
เราไปหาโดโด้กันเถอะ
มันเอาอะไรมาทิ่มหลังผมวะเนี่ย
ม้ามันกินอะไรนะ
กินกล้วยอะไรมั้ง
ม้ามันกินอะไรไม่รู้
มามันกินอะไรมันกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
จะไปรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หนีเราอ่ะ ผมมี นี่อยู่อ่ะ
เรื่องหมู่บ้านอะไรวะไม่ใช่มีไม่ใช่มี
โอ้ยไปตีมันเน้นๆเลยเอ้ยเอ้ยอย่าไปไหนไปไหน กินเนื้อไหม
ถึงจะมีถึงจะ เฉยโดโด้ได้แต่ก็ไม่มีนะ
My friend my friend เฮ้ยมันเราต้องขี่มันเชื่อเอ้ยไอ้มันตีหลังผม
ผีมันดกในนั้นอ่ะ ก่อน
เยอะเกิน
เดี๋ยวโดโด้อยู่ตรงไหน
คุณไม่สร้างบ้านกันก่อนเหรอ
ผมจะสร้างยังไงชีวิตไม่ได้มีอะไรสร้างได้เลย
เราไปขุดหินกันดีกว่าไหม
ไป ช่วยดีจ้ะ
ช่วยยังไงอ่ะคุณรู้เหรอ
ช่วยช่วย หิมา
คุณบอกที่ก่อนผมไม่รู้คุณอยู่ไหน สถานที่อ่ะแบบกี่องศาฟาเรนไฮต์
อยู่ไหน
สถานที่
ก็ว้าวคาถาตรงตัวมาเร็ว
ผมไม่ได้เรียนกระถางโตมา
เนี่ย
เห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
ไปเลย
ครับโต๊ะครับแป๊บขุดหินผมอยากทำปราสาท
ทำก็ทำไปตา
ไม่ใช่คุณเรียกผมทำไม
อยากเลี้ยงโดโด อยากเลี้ยงโดโด
ก็เลี้ยงไปสิผมไม่ต้องการ
ไม่มีนกครับ
เปล่าไม้เอาสิ
ไม่เอาขี้เกีย
ผมเอาอะไรจากผม
จขี้เกียจ
มันข้างแล้วมันหมุนเปิ้วติ้วติ้วติ้วนั่น
นอนดีกว่า
เฮ้ยไอ้นี่
นอน
อย่าเข้ามา no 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 please please I no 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 I ไม่ต้องการสิ่งนี้ ออกไป help please you stop เข้าใจบอเข้าใจไหม ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยผมเจอชุดเกราะอะไรไม่รู้ชุดเกราะแร่อะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลย โอ้ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะดาบอะไรไม่รู้อ่ะใช้สติ๊กกับเขี้ยวเหรอ ว้าว เฮ้ยน่าสนใจเนี่ยแต่ผมต้องการจากไหนอ่ะมีกระทามาไหมเศษเลยเหรอ ผมต้องจากไหนวะเนี่ย
พี่เกิดแล้ว ฟังมัน
เดี๋ยวใครผ่านหน้าผมไปเนี่ย
นอนตายดิ
เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคไง ไปเจอไปไหน
อะไร
ไปไหน รอผมด้วย
ทำไม
รอผมขุดเหล็กก่อน
ไม่ใช่มีเหล็ก
เนี่ยดำๆเนี่ยเทาๆเนี่ย
เหล็กบ้านคุณเหรอ
เหล็กไงเหล็กมันจากหิน
ไม่ใช่ว่าดินเป็นอาหารแล้วไม่ใช่ว่าเห็นดินเป็นไก่เหรอ
แล้วเมื่อกินได้ดิน
นี่
ปุ๊บเจอดินเลย
ใครก็ได้พาเขาไปกินยาดิ
เฮ้ยกินมาแล้ว
เฮ้ย คนบ้า อะไรวะ
อ้าว ขุดดินนี่สบายจังเลยขุดกี่ครั้งก็ยังสบายใจ
ดูคนครับ ทุกคนครับผมจะมาแกล้งเขานะครับด้วยการ แอบวางแล้วเขาจะขึ้นไปแกล้งแอบจะเอ๋
มัน
แต่ผมไม่ใช่
เขามาทางดิ่งอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้แบบ
เออน่ากลัว
ตัวผมจะเอ๋นะครับผมใช้
มันเหมือนกับดักอ่ะ
เอาใจ
กับดักเอาไว้เราคน
คุณก็
ช็อกตาย
คุณเป็นไร ไม่กลัว กลัว
มันจับสแกร์ตรงนี้
ไม่เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมันจะสแกน
โอ้ยไอเราก็ยิ่งกลัวคนกลัวซะด้วยอ่ะ
เอาคุณแล้วเมื่อกี้มันไม่มีตัวอะไรไปหาด้วยเหรอ
ไม่มีมีแต่คุณไง
ใช่เหรอ เออดีละ ผมไปแล้ว
ดีไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณจะดีทำไมอ่ะ
ผม มีพา creeper เข้าไปเมื่อกี้
ไม่มี creeper แถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครเฮ้ย ไม่
ฟัดเฟียว
คุณ
โอ้ยโอ้ยไหลมันเยอะเลยโอ้ยมันเยอะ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 เยอะเฮ้ยผมเจอแร่พิเศษด้วยโอ้ยแร่พิเศษ
คน
เฮ้ยผมเจอแร่อะไรเขียวๆก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยแม่จอมันแดงอย่างนี้
เมื่อกี้ผม
ผมคือดูมเซเยอร์
เห็นเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้มันเข้าไปแล้วผม
เฮ้ยผมเห็นอะไรไม่รู้แร่อะไรเขียวๆอ่ะ
เข้าไปได้ดูไหม
อย่าเถอะคุณตายแน่
ทำไมอ่ะ
มีตัวอีหยังไม่รู้เนี่ย
ฮะ อ๋อตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้แต่รู้มัน
อุ้ยอุ้ย
เดินมา อยู่ที่เดิมไว้แล้วกัน
อุ้ย ผมกลัว
ไม่แปลกอะ เดี๋ยวคุณจะไม่กลัวยังไงมันถือดาบจะไล่ฆ่าคนอยู่
ผมกลัว เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะ
อ๋อมีคนตั้งนี่เอง
มันตีเจ็บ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 
ก็ไม่แปลกอะ มาตั้งอะไรตรงนี้ฮะ
ไปไกลเลยไป
เฮ้ยผมได้เหล็ก ผมได้อะไรไม่รู้อ่ะก้อนเขียวๆ ก้อนอะไรเขียวๆนะ หนึบหนึบ
คุณด้วยด้วย
ตาเหรอมันคือลูกตาคนเหรอ
คุณจำทางเดิมได้ไหม จำทางเดิมได้ไหม
แตกแล้วตายแล้ว
คุณจำทางเดิมได้ไหม
ทางอะไรอ่ะ
ทางเดิมอ่ะคุณตายอ่ะ
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างคุณเนี่ย
เมื่อคุณ ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังมีชีวิตรอดอยู่
โอเคฉันก็ตายแล้ว
นี่ผมตายไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ผมตายแล้วเหรอคุณตายแล้วเหรอ
ยัง ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่คุณตายแล้วเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยผมเจอหุ่นยนต์กันดั้ม
มันเมื่อกี้คุณตายอ่ะ
เอ้าไม่รู้อ่ะ ว่าใครฆ่าผมไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เออผมทำหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ยด้วยว่า
นี่เมื่อกี้
มันต้องใช้เนี่ยขาแล้วก็ เฮ้ยผมทำได้จริงดิ